ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ เฝ้าส่องเฟซบุ๊กส่องไอจีเกือบทุกคำเช้า ติดตามข่าวคราวเพราะยังทำใจ บ่ไหว หลังจากที่น้องเลือกเขา คำว่าเป็นเก่าเลยตกอยู่กับอายถูกถอดออกจากรายชื่อหัวใจ แต่อายยังคอยห่วงหา สร้างหยดน้ำตาเมื่อได้เห็นข้อความเงาเงา คือแชทผู้สาวบอกว่าโดนเขาทำร้ายมา เจ้าทำก็คือจังใด หากยังพอหวนคืนมาหาเฝ้าตอบแบบบอกคิดเลยว่า บ่อาออกแขนรับฝันคงไทยร้องช่วยกันมา กลับมาได้ตลอดอายสิกอดแบบบ่ถามสิบ่ท้อยังจะคำว่าเขาทำให้เจ็บแบบไหน ถึงแม้จะยังเจ็บแต่ความหายังเหลือล้นใจ สิบ่ตั้งคำถามใดๆกลับมาได้อายพร้อมกอดเธอ จำคำอายเด้อหากวันไหนเธอเสียใจถูกเขาทำให้ช้ำเมื่อใด กลับมาได้อายท่าเสมอ เขินอายอ้อมกอดอายมีไว้เพื่อเธอหากเจ็บให้กลับมาเจอ อายยังรอเธอเด้อ ใครรู้ตัวว่าหน้าตาดีแต่ยังไม่มีสามีชูมือสูงๆฮะ วันนี้ใครที่ยังโสดขอให้เจอเนื้อคู่กลับบ้านทุกท่านเด้อ ถ้ามองไม่เจอจริงๆบนเวทีก็ยังโสดนะฮะ มารอบสุดท้ายด้านหลังมา กลับมาได้ตลอดอายสิกอดสิกอด สิบ่ท้อยังจะคำว่าเขาทำให้เจ็บแบบใด ถึงแม้จะยังเจ็บแต่ความหายังเหลือล้นใจ สิบ่ตั้งคำถามใดๆกลับมาได้อายพร้อมกอดเธอ จำคำอายเด้อหากวันไหนเธอเสียใจเธอเขาทำให้จำเมื่อใด กลับมาได้อายท่าเสมอ บ่ต้องเขินอาย อ้อมกอดอายไม่ไหวเพื่อเธอหากเจ็บให้กลับมาเจอ อายยังรอเธอเดือลา อย่ามาล้อเล่นกับความรู้สึกนะ ถึงเธอจะพูดเล่นแต่พี่เอาจริงนะ ขอบคุณมากมายด้วยแล้วกันนะ ขอบพระคุณครับ
สวดๆครับพี่น้องเมเล่เงาๆไม้พลันยาอย่างเขาว่านี้ มาดู
มันเป็นยางมันเป็นยาง
อ่ะ ผู้ใดล่ะจัดเซตนี่มาใส่กันพี่น้องเพราะมันศูนย์เล็กๆ
โอ้ย
บอเดอร์สูงกว่าโมอยู่เด้อ
แต่มาว่ากล้ายืนใกล้โอ้ยจะเป็นมาคือกันแน่
เออยับยับเขานี่ละให้พี่น้องแล้วถ่ายรูป
เออ
ว่าเป็นอันเอียงก่อน เอียงก่อนได้สโนไวท์อะนะ
สโนไวท์
กดแค่ทั้งเจ็ด
กดแค่ทั้งเจ็ด
เขาเล่าเรื่องนี้ซะเป็นหยังล่ะ
เฮ้ยคืออยู่เลยเนาะ
เรื่องสโนไวท์นี่ล่ะ
เออคือล่องล่างมือขนาด
เออมาสิเล่ามาจากไหนนี่ล่ะภาษาอังกฤษนี่ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับเอาให้น้องซีแกมสวัสดีพี่น้องพร้อมทักทายพี่น้องครับ
ครับสวัสดีพี่น้อง สมุทรปราการสุขุมสุขนครับน้องซี่แกมโตเกียวมิวสิกครับมาจากจังหวัดขอนแก่นครับโรงเรียนบ้านสาวัตถีสวัสดิราลังสฤษดิ์อายุ สิบสอง ปีครับ
สวดครับพี่น้องผลงานเพลงที่น้องซีแกมนะครับเป็นที่พี่น้องรู้จักคือพบรักที่แม่กลองจากการสร้างสรรค์ของโตเกียวมิวสิกเอา ลา
ซี่แกมก็หัว บักลา
ลามาเป็นมาเป็นครูได้มือนี่ศิลปินครู เอาเร็วๆ
สวัสดีครับน้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิคครับมาจากอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีอายุ สิบสาม ปีครับ
ครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับขอบคุณและกำลังใจ ครับจากพี่จากน้องน้ำกันเบอร์สุขุสุขคนครับคนอุดรหน้าตาดีเบิร์ดตัวแม่ คนเอาผู้ว่าอยู่นี่กับอุดรเด้อ เอาขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว อุบลเป็นยังไง
ฮะ
อุบลเป็นยังไง
อุบลบ่เน้นรออุบลเน้นใหญ่
โอ้
เคยกินบ่หมูย่ออุบลหนนา
เห็นอยู่เห็นอยู่
เออเป็นอย่าง
อันนี้แต่แป้งมันบอก
บอใบตอง
ขอบคุณพี่น้องหลายๆ
เออ
เพราะว่าสิเป็นเมเล่เงาๆจากพี่จากน้องของเฮาเบ้าฐานแน่เอาเงินก่อน
ค่ะ บ่ ป้าพันพ้นไป นะครับนักร้องจากโตเกียวมิวสิกเออวัยรุ่นพุ่งแรง เออป้าดกระสมเพิ่นมาอีเลียนั่นล่ะสูงมิตรผู้ขาสั่นๆขนาดใส่ส่วนยองได้นี่ <laughs> อย่าไปอยู่ใกล้หมาเด้อ
ไปยัง
มันสิถือเลียดาก
เขาว่าสิล่ำเรื่องกันสโนไวท์พะนะ
ก็
เออ
เออ
จะมาพักกันว่ายินดีสิล่ำไปว่าจังไหนสะเด้
น้องซีแกมรับทิปครับลูก เอ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
อขอบพระคุณมาไล่หลายๆขอบพระคุณรางวัลน้ำใจ
ฝาก ฝากลูกไส้
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แน่ทั้งสองหันสองคนนะครับผมผลงานที่พี่น้องให้การสนับสนุนอย่างดีไม่ว่าจะเป็นพบรักที่แม่กรอง
ครับ เออ ครับ แม่แล้ว
นะครับผมซิงเกิลใหม่ๆจากพี่จากน้องเดี๋ยวมีซิงเกิลไหนจะมาบอกพี่บอกน้องให้อีกเทียนึงเด้อนะครับผม
แม่ รับรองว่าบ
บ่ผิดหวัง
บ่ผิดหวัง
มวนแท้
เออแน่นอน
แน่นอน พี่น้องเขาเขามาหลายแล้ว พี่น้องเขาเขามาหลายแล้วพร้อมมวนพร้อมซื้นกันแล้วผู้ใดสีมวนไปนาขอเสียงได้แล้วช่วงนี้ครับขอนำพาทุกท่านพบกับหัวหน้า
ครับ